ไลฟ์นี้ ขอเป็นประวัติศาสตร์เปิดประมูลที่0 บาท
เจ้าจอร์ด อะไรกันนี่ นาฬิกาตัวนี้นะ ผมยืมเพื่อนมา สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเสื้อบอลตัวละ 50,000
ไลฟ์นี้ ขอเป็นประวัติศาสตร์เปิดประมูลที่0 บาท เปิดประมูลที่0 บาท ลุย 35,000 บาทมา 37,000 มา 40,000 มา นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับ 42,000 45,000มันชัด มา 45,000 มา 45,000บอกเลยตัวเนี้ยต้องเป็นประวัติศาสตร์ตัวเนี้ย 50,000พี่โอขอหัวใจรัวๆหน่อยครับมาแล้วครับ 50,000 ลายนี้ต้องเป็นประวัติศาสตร์บอกเลย 50,000 50,000ที่พี่โอ เสื้อ นะครับ มันไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับผมบอกไว้ก่อน คุณอาจจะเจอในวันนี้ไลฟ์ผมแต่คุณอาจจะไม่เจออีกแล้ว นะครับ 50,000 50,000ที่พี่อูนับ10 9 8 7 6 5ป้ายห้อยนะครับไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ 5 4 3 2 1 0
มีไหม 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 เป็นไง แมนยูนะ ปี 1999 โอ้โห นะ มีคนเอามาประมูลจบที่ 50,000 บาท เจ้าจอร์ด อะไรกันนี่ <laughs> สาเหตุที่จบ 50,000 บาทผมก็เอามาบอก 2 ข้อแล้วกัน อันนี้คือการสันนิษฐานนะ ข้อแรกนี่นะ
Okay.
ผมเดานะ ผมคิดว่าเสื้อตัวเนี้ยนะ ป้ายห้อยนะ ซึ่งหายากมาก ท่านคิดดูสิ เสื้อป้ายห้อย หาได้ที่ไหนอ่ะ เอาปี 2021 ลบกับ 1999 ดู กี่ปีอ่ะ แล้วเสื้อป้ายห้อยอ่ะ แม่งมีอยู่อ่ะ นี่แหละนะ เป็นผมเลยสันนิษฐานว่าเป็นแบบนี้ไงนะ ป้ายห้อยของใหม่นะ ไปเจอที่ไหนนะ เช็คให้ดีๆนะว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีงานรีเมคออกมานะ งาน high-end งานรีเมคอะไรพวกนี้ออกมา ดูให้ดีๆนะ ไม่ใช่ไปเจอที่นู่นที่นี่แล้วราคา 50,000 ไม่ใช่นะ <laughs> ส่วนข้อที่2ผมเดาว่าคนที่ชนะการประมูลน่ะนะที่เขาบิดมา 50,000 บาทเนี่ย ผมคิดว่านะเขาตามหามานานแสนนาน และผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตัวยงเลย นะ หรือไม่ก็เป็นคนนักสะสมเสื้อบอลของแมนยูหรืออะไรพวกเนี้ยตัวยงเลยเขาถึงได้กล้าทุ่มถึง 50,000 บาท <laughs> คุณคิดดูดินะโอ้โหนี่นะผมไปเจอมาผมก็คิดว่าเอามาทำคลิปดีกว่า ส่วนท่านใดนะ ที่รู้สาเหตุ ว่ามันแพงอะนะ ช่วย inbox หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเนี้ยมาบอกให้เป็นความรู้หน่อยแล้วกันนะ
Okay.
เพราะว่าเสื้อบอลนอกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องนะส่วนเสื้อบอลแมนยูจบไปแล้วนะทีนี้ก็มาถึงนาฬิกาตัวนี้นะผมยืมเพื่อนมาก็เดี๋ยวเอาไปแขวน ข้างบนไว้ดูเวลานะเพราะว่านาฬิกาผมหายไปนะไม่รู้หายไปไหนนะ คุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนๆนะที่ผม เอามาฝากในวันนี้นะหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมในวันนี้นะอย่าลืมนะ วันนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อน
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón.
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันนั่นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย